ดูเขามีตังค์มากเลยอ่ะ หล่อด้วย
Nope.
สวัสดีครับผม ผมเป็นบริการส่วนตัวของเสียหลาน ฮะ มันชื่ออะไรนะ เขาชื่อว่าเสียหลอนหมอนอยู่ไหนครับผม มีธุระอะไรอะครับ คือเขาอยากจะคุยกับแม่สาวน้อยคนนี้ รบกวนไปคุยด้วย
Okay.
สวัสดีครับเสียหลอน โอ้ my god ไอเจอแม่สาวน้อย คือมา beautiful แท้วะ คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนผมครับ
Nope.
แล้วยังไง you มีอะไรดีฮึ I มีเงิน I มีทอง I มีเครื่องกรองน้ำอยู่ที่บ้านด้วย นี่ผู้สาว you อยากไปเที่ยวกับ I ไหม I จะให้ you ทุกอย่างที่ you ต้องการเลย
ไปค่ะไปค่ะ
เอ้า เธอจะไปไกลหลังนี่ทำไมอะ
ก็เขาดูมีอนาคตมากกว่าเธออ่ะ ดูเธอดิ จนก็จน เงินทองก็ไม่มี
Nope.
ใครจะอยากฝากชีวิตไว้กับคนแบบนี้อ่ะ
แล้วที่สัญญาไว้เมื่อกี้ว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนอะ
เขาเปลี่ยนใจแล้ว เธอดูแลเขาไม่ได้หรอก ปล่อยเขาไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ
I love มวยไทย I like ผู้สาวด้วย เงียบไปเลยไอ้หลัง อุ๊ย sorry โอเค ถ้าเธอจะเลือกแบบเนี้ย แต่สักวันน่ะเขารวยขึ้นมา อย่ากลับมาหาเขานะ
เธอทำไม่ได้หรอก เพราะเธอมันจนเกินไป
โอ้โห โดนดูถูกขนาดเนี้ย อำนาจเงินตา มันสามารถทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ สักวันหนึ่งอ่ะ ผมจะกลับมาแน่ และผมจะร่ำรวยมากกว่าไอ้หนุ่มฝรั่งคนนี้
Okay.
ผมสัญญา